สวัสดีครับพี่น้อง ค่ำนี้พบกันอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้เราไปกันแบบกระชับกระชับหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่า น่าจะเข้าใจบริบทของอากาศกันดีอยู่แล้วนะครับสำหรับ FC ช่องนี้นะฮะ ก็เป็นการอัปเดตสำหรับเช้าวันที่ 14 พฤษภาคมลากยาวไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 15 พฤษภาคม พี่น้องท่านใดอยากทบทวนแนวฝนของวันนี้วันที่ 13 พฤษภาคมเนี่ยฮะ ที่กำลังจะผ่านพ้นไปในรุ่งสางของพรุ่งนี้ก็ย้อนกลับไปดูคลิปเมื่อค่ำวานกันได้เลยนะครับพี่น้องไม่ว่ากัน โดยวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 14 พฤษภาคมภาพรวมของอากาศก็คือ ลมเริ่มเล่นกลนะครับพี่น้องกระแสลมเริ่มเล่นกลพัดมา2ทิศทางหลักเข้าสอบประกบกันนะฮะ แถมมีดาวรุ่งพุ่งแรงเกิดขึ้นนะฮะนั่นก็เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะฮะ ลูกใหม่โผล่มาช่วยเสริมทับความชื้นอีกต่างหากผลก็คือฝนจะกระจายตัวได้ดีขึ้นนะฮะในหลายพื้นที่ แต่จะหนักจัดเหมือนคำโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มกันที่ลมระดับฐานเมฆนะครับหรือลมมรสุม 850 เฮกโตปาสคาลนะครับพี่น้อง วันที่ 14 นี้นะครับลมไม่มาแบบธรรมดาแต่มาในรูปแบบ2ซีกหรือ2กระแสที่แตกต่างกันชัดเจนนะครับพี่น้อง ก็คือซีกซ้ายฝั่งตะวันตกก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับพัดนำความชื้นจากทะเลอันดามันสาดขึ้นไปทางภาคใต้นะครับ และก็ล่วงล้ำเข้าไปปกคลุมพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศไทยตอนบนด้วยกำลังปานกลางนะครับ สำหรับซีกทางด้านขวาหรือฝั่งตะวันออกนั้นส่วนนี้เป็นลมตะวันออกนะครับพี่น้องบางครั้งก็มีอาจจะเฉียงใต้ปนนิดๆนะครับพัดผ่านอ่าวไทยแล้วก็ยกตัวขึ้นไปปกคลุมพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยเช่นกันนะฮะ จุดสำคัญนะฮะจุดสำคัญของกระแสลมนี้ก็คือการที่ลมสองสายนี้พัดเข้ามาบรรจบกันหรือเกิดเป็นแนวสอบของลมนะครับ เขาเรียกว่า convergence zone โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางตอนล่างหรือแถวปากอ่าวไทยตอนบนนะฮะตัวกอไก่ นี่คือจุดนัดพบนะครับพี่น้องที่จะทำให้เกิดการยกตัวของอากาศอย่างมีนัยสำคัญนะครับทิศทางของลมมรสุมก็ตามลูกศรสีแดงเห็นไหมครับพี่น้อง แล้วลมชั้นบนที่ระดับ 5 กิโลเมตรขึ้นไปแล้วครับเป็นยังไงครับเราก็มาดูกันเลยนะครับพี่น้องวันนี้ดูเหมือนจะพัดเลียนแบบนะฮะพัดเลียนแบบหรือสอดรับกับลมระดับล่างอย่างน่าสนใจนะครับคือแบ่งออกเป็น2ซีกเช่นกันครับ ซีกซ้ายด้านตะวันตกก็เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็ยกแนวลมขึ้นเป็นลมใต้ปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตะวันตกนะฮะ ซีกขวาก็คือ ซีกตะวันออกนั้นก็เป็นลมตะวันออกนะครับพี่น้องที่พัดยกตัวขึ้นนะปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนด้วยกำลังอ่อนถึงปานกลาง และการที่ลมบนพัดสอบเข้าหากันในลักษณะอย่างนี้นะครับพี่น้องก็ยิ่งเสริมให้เกิดพื้นที่ convergence ลมนะฮะในระดับบนซ้อนทับกับแนวปะทะของลมล่าง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างหรือรอบๆตัวอ่าวตัวกอนะครับตอนบนนะครับอ่าวไทยตอนบนเนี่ยครับ ทิศทางของลมระดับบนพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองนะครับ ถามว่าอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กระแสลมทั้งสองระดับมีกำลังและทิศทางที่พร้อมจะผสมพันธุ์กันแบบนี้ใช่ไหมครับ คำตอบส่วนอย่างหนึ่งนะครับก็อยู่ที่การก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำลูกใหม่บริเวณรอยเชื่อมต่อของ3อ่าวนั่นก็คืออันดามันเบงกอลและมะตะบันทางด้านซ้ายของแผนที่นะฮะซ้ายมือพี่น้องนั่นเองนะครับ หย่อมนี้แม้จะยังไม่มีกำลังแรงมากสักเท่าไหร่นะแต่ก็เริ่มมีอิทธิพลในการเหนี่ยวนำหรือดูดดึงให้ทั้งลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกมีกำลังแรงขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการพัดแบบนี้นะพัดเข้าหากันแบบนี้ ดังนั้นเมื่อลมมรสุมนะฮะตามลูกศรสีแดงนะครับพี่น้องและลมระดับบน นะตามลูกศรสีเหลืองนะฮะมีการพัดไปในแนวทางเดียวกันนะครับนั่นก็คือมีแนวโน้มยกตัวและก็สอบเข้าหากันและมีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อยนะครับพี่น้อง มีกำลังแรงขึ้นเล็กน้อยกว่าเดิมลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้พื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ ก็ ในภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลางนะครับพี่น้องเกิดการยกตัวของอากาศและมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวได้โดยทั่วไป และการที่ทิศทางการพัดส่วนใหญ่เป็นการพัดยกนะครับคล้ายลมใต้ทั้งสองฝากฝั่งซึ่งก็หลบเหลี่ยมภูเขาได้ดีนะครับพี่น้องจะส่งเสริมให้เกิดฝนจากการพาความร้อนนะครับเป็นหลักช่วยให้ฝนกระจายตัวได้กว้างขึ้นนะครับย้ำอีกครั้งนะครับพี่น้องวันไหนแดดเปรี้ยงนะครับพื้นที่ไหนแดดเปรี้ยงช่วงเช้าถึงเที่ยงอากาศร้อนจัดนะครับ ตกเย็นค่ำมีโอกาสนะบ่ายเย็นค่ำนี้ก็มีโอกาสเจอฝนจากกลไกนี้สูงนะครับกลไกฝนนี้สูงเพราะความร้อนที่พื้นดินสะสมไว้จะช่วยดันอากาศชื้นที่ลมมรสุมหอบเข้ามานะครับ ให้ลอยตัวขึ้นไปได้สูงนะครับกลายเป็นเมฆฝนได้ง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยฮะฝนมักจะไม่มาตามนัดหรอกครับพี่น้องพื้นที่ไหนเป็นแบบนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับแม้ทรงลมจะดูดีนะครับฝนจะกระจายนะครับแต่ส่วนใหญ่ยังคงเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับพี่น้องไม่มีหรอกครับฝนหนักถึงหนักมากนะฮะ จนน้ำท่วมอย่างที่บางสื่ออาจจะพาดหัวให้ตื่นเต้นเข็นของขึ้นที่สูงนะอันนั้นน่าจะโกหกนะครับ เหตุผลคือลมมรสุมโดยรวมนะครับพี่น้องยังไม่ได้พัดแรงมากถึงขั้นนั้นนะครับ โดยจุดเสี่ยงฝนปานกลางขึ้นไปก็มีนะครับในวันที่ 14 นี้ก็คือบริเวณแนว convergence ที่ลม2ระดับมาปะทะหรือประกบกันชัดเจนนะครับแบบชัดเจน ก็คือแถวรอบปากอ่าวไทยนั่นแหละครับโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอาจจะมีท่อตันได้นะครับพี่น้อง ภาคใต้ตอนล่างสุดนะครับวันนี้ฝนอาจจะน้อยกว่าส่วนอื่นของภาคใต้นะครับ ส่วนอื่นของภาคใต้หน่อยเพราะว่าลมมรสุมส่วนใหญ่ถูกหย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านตะวันตกดึงแนวลมให้ยกตัวสูงขึ้นไปทางตอนบนของภาคนะครับ ลมที่พัดผ่านตอนล่างสุดก็เลยอ่อนกำลังลงและกลุ่มเมฆฝนทางตอนบนนั้นเขาก็จะเคลื่อน จากทิศใต้ขึ้นเหนือนะครับและหรือจากล่างขึ้นบนตามลูกศรสีเหลืองที่ลมระดับบนแสดงไว้นั่นเองพี่น้อง โดยภาพถัดไปเราก็ไปดูผลการคาดการณ์นะครับปริมาณฝน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ 7 โมงเช้านะครับพี่น้อง 7 โมงเช้าของวันที่ 14 พฤษภาคมไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันที่ 15 พฤษภาคม พื้นที่ภาคเหนือนะครับก็จะมีฝนได้นะครับ 40-60% ของพื้นที่นะครับ ก็ตกได้บริเวณแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยตาก กำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกเพชรบูรณ์นะครับ พื้นที่ภาคอีสานนะฮะก็มีฝนพอๆกับพื้นที่ภาคเหนือนะฮะ 40-60% ของพื้นที่ก็ตกได้บริเวณจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีบึงกาฬนครพนมมุกดาหารกาฬสินธุ์ชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษครับ ภาคกลางก็เช่นกันนะครับพี่น้อง ก็มีฝนอยู่ในราวๆร้อยละ 40-60 ของพื้นที่นะครับโดยรวมก็ตกได้บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองลพบุรีพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครนครปฐมนะฮะแล้วก็กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็เช่นเดียวกันนะครับพี่น้อง 40-60% ของพื้นที่ตกได้ แถวแถวนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้ก็มีฝน 40% ของพื้นที่ขึ้นไปนะครับตกได้ส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชตรังสตูลพัทลุงสงขลา ไปดูเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องสป.ลาวนะครับก็ 40-60% ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์หัวพันเชียงขวางบริคำไซคำม่วนสวรรณเขต สารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก โดยปิดท้ายกันที่สถานการณ์คลื่นลมในทะเลสำหรับพี่น้องชาวเรือนะครับพี่น้อง อ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรอันดามันตอนบนคลื่นสูง 1-2 เมตรอันดามันตอนล่างคลื่นสูงไม่เกิน1เมตรสวัสดีครับ